คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็มาอยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับ วันนี้เสียงผมค่อนข้างจะแบบ อูอีอืออือนิดนึงนะครับ เมื่อคืนแม่งโคตรหนัก ก็กะว่าจะมา ถล่มน้องแมวหน่อยครับ วันนี้เอามาเยอะหน่อย คือกะแบบว่าซื้อฟรีสัก2รอบแต่ถ้ารอบแรกเข้าก็ถอยอ่ะเพราะว่าเอาหาตังค์คืนจากเมื่อคืนหน่อย ผมจะเล่นที่ซื้อฟรีที่ 20 บาทนะครับ มันก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ไป ผมไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะเส้นเลยอ่ะวันนี้ บอกเลย ยังเมาค้างอยู่เลย ไม่มีแรงจะลุ้น <laughs> โอ้ ละทวยไปหมด เดี๋ยว แมวลูกมึงจะแห้งแบบนี้ไม่ได้ โอ้ย 1,500 มันจะให้กู20 บาทไม่ได้ โอเคอย่างน้อยก็มาแล้ว 1,000 ตามทุนอยู่500นะครับ โอ้โห คูณท่วมท้น เฮ้ยซูชิช่องแรกแจมโอ้โหดีแหละเด็ด โอ้ยรอตายแม่ง2รอบสุดท้ายตามเนื้อผ้าเลย โอเค เลยแบบนี้ก็ happy หน่อย ถามว่าได้ขนาดนี้ยังหายส่างไหมไม่อะพูดเลยว่าไม่ อาจจะแบบว่า เอาไปลงขวดถอนนิดหน่อย จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนแรกผมตั้งใจไว้ว่าจะเอ้ยเผื่อรอบแรกโดนใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้มันให้มาซะแบบบึมบัมซัมเบ้เลยก็แยกย้ายครับผมแยกย้ายได้มากได้น้อยแยกย้ายนะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ กลุ่มโบนัสไทม์ ถ้าสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็คลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับเราจะมีช่วงเวลาบอกนะครับว่าเอ้ยช่วงนี้เกมนี้เข้านะช่วงนี้เกมนี้แข็งนะเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะอะไรเงี้ยเราจะบอกว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะครับเพื่อนๆ โอเควันนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วก็ <laughs> จบกันสั้นๆแค่ตรงนี้เนาะโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ